สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับวินเช่นเคยนะครับที่ Perfect Car ครับวันนี้นะครับพามาชมรถผ่อน ห้าพัน นะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับคันนี้เป็นเจ้า Nissan Almera ครับ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะไมล์เพียงแค่แสนสามเท่านั้นเองนะครับราคาหลังหักส่วนลดแล้วนะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้เดี๋ยวมีอะไรให้บ้างเนี่ยไปดูกันครับมาเลยนะครับด้านหน้านะกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับไฟเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าหล่อๆแบบนี้เลยนะสีขาวเนี่ยรถค่อนข้างดูสะอาดมากๆนะตอนนี้นะครับแล้วสีเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยคันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะครับมีฝาครอบมาเรียบร้อยนะครับยางเป็น Bridgestone นะติดรถมาแบบนี้เลยนะครับผม รถตัวรถเนี่ยปี สองพันสิบหก นะครับโครงสร้างสวยเดิมทั้งคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอไม้แน่นอนนะครับมาเดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันเลยนะโอเคเปิดเข้ามา ภายในก็จะประมาณนี้ครับโอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ โอเคนี่นะครับรอยอาร์คนะครับ น็อตขอบประตูเนี่ยเดิมๆเลยนะครับผมไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนี่ครับพี่บิ๊กด้านนี้เลยนะโอเคให้ลูกค้าทุกท่านดูนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ โอเคด้านหลังก็เช่นกันครับเดิมๆครับ ของเรา เน้นขายแบบว่าความจริงใจนะดูได้เลยนะครับรถสวยเดิมจริงนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอไม้นะครับแล้วก็มีการรับประกันให้นะครับสูงสุดนะครับสองปี สองหมื่น โลเลยระยะใดถึงก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูสักครู่เดียวด้านหลังเนี่ยเขามีเซ็นเซอร์ติดมาด้วยนะครับผมมีเซ็นเซอร์ติดมาด้วยนะชึบโอ โอเคมาดูด้านท้ายกันแล้วก็มีสปอยเลอร์ติดมานะครับเซ็นเซอร์มีด้านหลังสามจุดนะครับผมนี่น็อตด้านหลังนี่เดิมๆเลยครับไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับผม คันนี้นะครับราคาเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับหลังหักส่วนลดโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คู่มือแม่แรงยางอะไหล่มีถังดับเพลิงให้ด้วยนะครับ แล้วก็ รอยซีลด้านหลังเนี่ยเดิมๆเลยนะครับไม่มีขยับไม่มีขยื่นไม่มีโป๊สีหรือทาสีทับมาใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคโครงสร้างก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Almera คันนี้นะครับผ่อน ห้าพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับแล้วก็ฟิล์มเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยทางเราเปลี่ยนให้ได้นะครับเรามีโปรโมชั่นส่วนลดให้ สี่หมื่น บาทด้วยนะครับผมนะครับจะเลือกเป็นผ่อนถูกตลอดอายุสัญญานะครับเพียงเดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนหรือจะเลือกเป็นโปรช่วยผ่อนเดือนละ สี่พัน สูงสุดได้ถึง สิบ เดือนเช่นกันนะครับผมมาดูด้านในกันบ้างนะครับประมาณนี้นะครับภายในนี่ก็เป็นเบาะกำมะหยี่ครับสีดำตัดกับสีขาวนะครับดูดีมากๆดูดีมีสไตล์มากๆนะครับเดี๋ยวไปดูออปชันด้านในกันบ้างครับว่าคันนี้ให้อะไรเรามาบ้างไป โอเคมา เริ่มจาก ประตูเข้ามาเลยครับผมนะครับคันนี้ก็เป็นกระจก พับเออปรับขึ้นลงไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งคันนะครับแล้วก็รวมถึงกระจกปรับไฟฟ้าด้านนี้นะครับผม อันนี้เป็นระบบอ่าเขาเรียกอะไรอะ ประหยัดน้ำมันแล้วกันผมไม่รู้ว่าศัพท์มันเรียกว่าอะไรนะครับถ้าเกิดเราจอดรถติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยครับเครื่องยนต์จะดับเองอัตโนมัตินะครับแล้วพอเราแตะคันเร่ง พอไฟเขียวแล้วเนี่ยก็เครื่องยนต์จะติดเองนะครับเหมือน idling stop นะครับใน Honda นะครับประมาณนี้นะแล้วก็แอร์ก็เป็นแบบ manual อยู่วิทยุก็เป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นตัว E นะโครงสร้างสวยเดิมแน่นอนนะครับผมและดู เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับมี shift lock อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลขไมล์ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีกลับไม่มีกอนะครับตรวจพบเจอภายหลังครับยินดีซื้อคืนเต็มราคาเลยครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับว่าข้างหน้าโครงสร้างเดิมไหมดูด้านซ้ายไปแล้วด้านหลังไปแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับไป โอเคครับผมเรามาถึงด้านหน้ากันแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคันนี้สวยเดิมจริงไหมนะครับเริ่มจากคานหน้าก่อนเลยนะครับนี่รอยอาร์คเนี่ยอยู่แบบเดิมๆเลยนะคานเดิมๆมาสีนี้แบบนี้เลยนะครับผมนี่ดูเลยรอยอาร์ค ตรงด้านหน้านะครับถ้าเกิดรถมีอุบัติเหตุหนักมาเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนแรกเลยในการรองรับแรงกระแทกด้านหน้านะครับแล้วก็ตรงนี้มีแผ่นเพจครับจากนิสสันนะครับ ก็ระบุเลขเครื่องนะครับ เลขเครื่องเป็นแบบสีรถอะไรพวกนี้นะครับ ระบุตรงนี้เลยนะครับไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผมเลขเครื่องเครื่องยนต์ เลขตัวถังนะครับประมาณนี้เลยนะใครหารถผ่อนสบายๆนะเดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมแนะนำเลย Nissan Almera คันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมสรุปโปรโมชั่นให้อีกทีนึงนะครับช่วงท้ายคลิปไป ค่างวดนะครับคันนี้ตลอดอายุสัญญานะครับเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมยังไม่รวมโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะครับที่มีให้ลูกค้าถึงเดือนละ สี่พัน บาทเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนเช่นเคยนะมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็รับประกันได้สูงสุด สอง ปี สองหมื่น โลนะครับระยะใดถึงก่อนนะครับสำหรับใครที่หารถไปใช้งานนะครับคุ้มค่ามากๆแล้วก็นี่มาดูสมุดรับประกันกันใกล้ๆนิดนึงนะครับผมคันนี้นะครับเราไม่รับประกันกันเปล่าปากเปล่านะครับเรามี book service service ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับผมมานี่ครับ ด้านนี้ก็จะบอกนะครับ รุ่นรถนะครับ สีรถ เลขตัวถัง เลขเครื่องนะครับ ทะเบียนนะครับ รวมถึงข้อมูลของผู้ครอบครองนะครับ เจ้าของรถนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น อ่า การตรวจเช็คนะครับ ก่อนรับรถนะครับ ยี่สิบห้า รายการนะครับ ผมให้ลูกค้าทุกท่านใช้งานแบบสบายใจได้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้นะครับ กรองน้ำมันเครื่องเราจัดให้ ขัดเคลือบสีให้ก่อนออกอีกนะครับ ก็ใช้เงินออกรถสุทธิแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครหาอยู่รีบเลยนะครับ ของ Nissan Almera ตอนนี้เหลือคันเดียวแล้วนะครับ ผมยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ